สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ เฟืองที่น้ำหนักเบามากนะครับของ Recon ตัวนี้วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าน้ำหนักเมื่อเปรียบเทียบกับตัว Shimano นะครับตัวนี้เป็นเฟือง Ultegra 1128 นะครับตัวนี้เป็น Recon 1128 เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียด นะครับความชิดของเฟืองนะครับ ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหนักครับว่าน้ำหนักมันเบาแค่ไหนตัวนี้เป็นเฟืองแบบ monocoque นะครับก็คือมันจะมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ ข้อ <coughs> จำกัดของเขานิดนึงก็คือเฟืองพวกนี้น้ำหนักมันเบา แล้วก็ตัววัสดุจะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็น้ำหนักเบามากสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องเสียงอาจจะมีเสียง เวลาเปลี่ยนเกียร์อาจจะดังกว่าเฟืองที่เป็นเหล็กอยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องน้ำหนักดีกว่าสิ่งที่ได้จากเฟืองน้ำหนักเบานะครับโอเค เดี๋ยวผมขอชั่งตัว Ultegra ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ Ultegra นะครับ 1128 นะครับ น้ำหนักออกมา270นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู Recon นะครับ110นะครับเบามากนะครับเรียกว่าเบากว่ากันเท่าตัว นะครับในขณะที่ขนาดเฟืองเท่ากันนะครับ1128สำหรับตัว Recon นี่ก็ 4,900 บาทนะครับผมขอบคุณครับ